สวัสดีเจ้า กลับมาปะกั๋นเหมือนเดิมนะเจ้า หลังจากห่างหายกั๋นไปนะเจ้า มีคนคิดถึงป้านอมบ่น้อ <laughs> อู้กำเมืองกำเมืองแบบนี้เนาะ วันนี้ป้าจะมาทำแกงผักนะเจ้า นี่ อันนี้เป็นผักขี้ขวงนะเจ้า ผักขี้ขวงหรือผักขี้ขวงบ้านเฮานะเจ้า อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วก็นี่เด็ดเอาแต่ยอดนะเจ้า อันนี้แกงใส่ไข่นะเจ้า นี่มีไข่สองฟอง <laughs> พริกเครื่องปรุงเดี๋ยวไปดูกันตอนแกงนะเจ้า ไปเจ้า หิวข้าวแล้วเนาะ ไปเจ้า หิวข้าวขนาดเจ้า อันนี้ตั้งน้ำไว้แล้วนะเจ้า นี่พริกกระเทียมหอมแดง แล้วก็ปลาร้านะเจ้า มะเขือส้มใส่ไปเลย ปรุงรสไปก่อนนะเจ้า ผงปรุงรส ผงนัว ปรุงรสตามชอบเลยนะเจ้า อันนี้ไข่เจ้า ตอกไข่ใส่ถ้วยก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเทใส่หม้อเจ้า โอ้ บ่ใจ้หม้อเจ้า กระทะ แกงกับกระทะเนาะ อู้ผิดอู้ถูก <laughs> หิวข้าวขนาดเจ้า อันนี้ไข่เจ้า ใส่ไข่ไปก่อนเนาะ ใส่ไข่ปรุงรสไปก่อนนะเจ้า ผักอันนี้แกงบ่เมินเจ้า กำเดียวก็ได้กินแล้วเจ้า ชิมก่อนเด้อ โอ้ ลำเจ้า รสชาติพอดีละ ยังบ่ได้เติมหยังเลยเจ้า นี่ใส่ผักลงไปเลยนะเจ้า ใส่ไปหมดอะ เดี๋ยวก็ยุบเจ้า เหลือน้อยเดียวเนาะ นี่เป็นอันว่าสุกเรียบร้อยนะเจ้า อันนี้ก็มีข้าวเหนียวนะเจ้า นึ่งสุกมาใหม่ๆ มาเจ้าทุกคน กินข้าวด้วยกันนะเจ้า